ยะสำคัญมันคือคีย์อะไรอ่ะมันคือคีย์อะไรเพลงเนี้ย
มันคือ ผมคิดว่ามันจะเป็นคีย์ B flat นะถ้าจำไม่ผิด ไงเป็นไง
ปะ
ถึงปะล่ะจำไม่ได้
perfect pitch perfect pitch ได้ปะ
ฮะ
นี่ perfect pitch ได้ perfect pitch ได้ปะอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้จำได้ไม่ได้ perfect pitch ครับ
คือไม่คือพี่กำลังชงแบบถ้าโตโต้ตอบว่าโตโต้ perfect pitch นี่คือโตโต้เก่งเลยนะรู้ป่ะ
ผมหูเพี้ยนครับ ผมหูเพี้ยน
ไรบวกกัก
แบบ ผมแบบหูเพี้ยนแล้วแบบคิดไปเองอะคิดไปเองเหมือนใครอะ
ส้มมารีป่ะพี่บอกเป็นส้มมารี อย่าไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนนะเดี๋ยวเขางงว่าใครตอบ
มันคืออะไรอะส้มมาลีคือใครอะ
เนี่ยพี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ฟัง แต่ว่าระหว่างพี่เปิดอะโตโต้ต้องพูดด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นฟังแล้วก็พูดไปด้วยเพราะว่ามันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไม่งั้นมันไอ้นี่ไม่ได้
คือยังไงอะ
อ่ะ
งงงง
มันคือเดี๋ยวพี่ทำเอง
พี่ร้องมันคือเพลงเหรอ
ใช่
พี่ร้องให้ฟังเลยดีกว่าไม่อยากเปิดแบบพี่ร้องเลย
พี่จำไม่ได้
เอออย่าเพิ่งเด๋ยวไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดในไลฟ์เปิดในไลฟ์เดี๋ยวมันแบบอยู่ดีๆไลฟ์หลุดเลย
อ๋อี ช่วยร้องว่า ที่มันร้องว่าที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเคยฟังปะ
คุ้นๆอ่ะ
เวลาที่เธอเอ่ยคำว่ารักกันมีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว
สุดย
อันเนี้ย
อดครับ คุณ
อ่ะไหนลองร้องรักษาให้พี่ฟังบ้างดิ แต่พี่ลองรักษาแบบพี่โชคได้นะ
เป็นไงไหนแบบไหนครับ
อาการที่ฉันเป็น กับเธอ
ตอนนี้ฉันเป็นกับเธอ เนี่ยเป็นไงเหมือนปะผมจะลองพี่กิตตอนนี้ฉันเป็นกับเธออ่ะผมจะร้องแบบ
แต่ถ้าเป็นโตโต้ลองทูจะเป็นอย่างนี้อาการที่ฉันเป็นกับเธอ ถ้าเป็นโตโต้จะเป็นอย่างนี้
เป็นพี่เจอ ที่ฉันเป็นกับเธอเป็นไงเหมือนพี่ไหม
เหมือนแต่ถ้าเป็นโตโต้เป็น อาการที่ฉันไม่อันนี้พี่โชคถ้าพี่โชคจะขึ้นจมูกถ้าเป็นโตโต้จะเป็นถ้าโตโต้จะแบบขึ้นหัวเลย
เอ้า เออ อยากดู EP 6 แล้วอ่ะ
ได้บอกกัก กับ
อยากดู EP
วันนี้มีการบ้านเนี่ย
6 แล้วอ่ะอยากดู EP 6แล้วอ่ะ
วันนี้มีการบ้านไหม
อ๋อมีครับ
มันค่อนข้างที่ยามวิกาลทำไมโตโต้ไม่ทำการบ้าน
ไม่คอนการบ้านนี้ไง เปิดการ์ด Love Sick ไงครับ
เปิด ยัง
เฮ้ยผมยังไม่บอกดีกว่า เฮ้ยผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
เอาดีๆ นี่ถ้าพี่ได้ตัว secret ที่พี่ขายได้ไหมเนี่ยแบบ Pop Mart
ฮอลโลแกรมใช่ไหมที่เขียนมันเป็นฮอลโลแกรมนะพี่รู้ไหมมัน
จริงว่า
ออดค่อนข้างยากนะ
มันแล้วโฮโลแกรมมันทำอะไรได้
มันสามารถเอาไว้เข้าโซนที่นั่งได้ในงาน ต่อไปนะครับ
จริงไหมเนี่ย
Very exclusive very exclusive
เวลี่อะไรนะขออีกที
very exclusive exclusive
อะไรนะ ครับ เอ็กซ์แล้วงานต่อไปจะมีเมื่อไหร่ ที่แบบแฟนคลับเขาจะได้ไปนั่งดูเนี่ยลอง spoil ให้เขาฟังหน่อย
ผมคิดว่าธันวานะถ้าผมไม่จำไม่ได้อะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคงั้นเราไม่ต้องมั่วดีกว่า
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นลงตารางมั่ว
อืม
พี่
คือ
คิดว่าเราค่อนข้างจะมั่วกันเลยนะครับ
มันเป็นการ์ดแรครับ มันเป็นการ์ดแรนะครับ ผมอยากได้การ์ดแรตัวเองมากนะครับ เออใช่
จริงป่ะการแรกมันเป็นโฮโลแกรมแบบวิบวับวิบวับข้างหลังเหรอ
ใช่มันเป็นข้างหน้าเป็นแบบวิบวับวิบวับอะผมอยากได้ผมยังไม่เห็นใครได้เลยอะ
เอาดี
มีแต่แบบผมเห็นแบบคนนึงที่เขาเปิดใช่ไหมเขาแบบเขาซื้อผมคิดว่าเขาน่าจะซื้อมา10ใบอะ10ใบกว่าๆเขาได้ผมไป4ใบอะ
แต่โตโต้รู้ป่ะเมื่อวานมีคนซื้อ 1,000 ใบด้วย
ฮะ
จริง
เขาน่าจะได้แบบฮอลโลแกรมหมดเลยอะ เอ้า เอ้า หาย หาย เอ้ย หายไปไหน หายไปไหนครับ บิดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย Speak English Speak English นะครับสำเนียง Speak English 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 แปลกแหละ
ข้างไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ
นะครับเมื่อกี้ Speak English
ไหนโตโต้ลองแบบพี่ว่าโตโต้ลองขายแบบซีรีส์เป็นแบบให้แบบ
โอ้ย
international fan หน่อยดีกว่า เป็นภาษาอังกฤษแบบ British accent
เชี่ยเชี่ย我爱你จบ <laughs>
ที่บอกว่า British accent น้อง
จบไหม จบไหม
ก็ถูกพี่โตโต้ถูกเสมอแหละพี่ไม่มีปัญหาหรอก
บอก ไอ้นี่ ครับ ขอบคุณครับ
โตโต้มีคนพิมพ์ว่าลืมไปลูกอ่านไทยไม่ออก
ผมพยายามอ่านดูครับ
เอางี้เราลองนี่ไหม Q&A ไหมให้แฟนคลับถาม
มามามาเรามาตอบคำถามกันเลยครับ
ขอแบบเกี่ยวกับ Love Sick นะทุกคนมาเดี๋ยวพี่อ่านแล้วโต้เป็นคนตอบนะโอเคป่ะ
โอเคครับ
แต่มันไม่มีใครพิมพ์เลยตอนเนี้ย
เฮ้ย มีคนบอกว่าโตโต้ทำหมาป่า
เอ้ยวันนี้พี่ไปคาเฟ่วันนี้พี่ไปคาเฟ่วันเกิดพี่ใช่ป่ะรู้ว่าแฟนคลับถามพี่ว่าอะไร
ว่าอะไรครับ
ไปสอนโตโต้ทำหมาป่าเดียวดายทำไม
อ๋อผม เห็นแล้ว เออพี่เอ็นเจสอนผมเองนะครับ
จริงๆพี่สอนไหม บอกเขาไป
ความจริงพี่เอ็นเจไม่ได้สอนพี่เชนสอนครับ
เพราะว่าเชนบอกว่าอะไรโตโต้เทพอะไร
<laughs> เชนบอกว่าเทพรวมกลุ่ม <laughs> ตอนนี้ เทพไม่รวมกลุ่ม
เลยต้องเป็นแต่โตโต้ยังเป็นเทพไม่ได้โตโต้เลยเป็นหมาป่าเดียวดายใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ คือหมาป่า จะรวมกลุ่มไม่ได้เพราะว่าเป็นหมาป่าเดียวดาย
เห็นไหม เที่ยงคืนกี่โมงคะเที่ยงคืนมันเป็นเลข00ครับ
เที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนนะครับกี่โมงก็คือเที่ยงคืน
เที่ยงคืนค่อนข้างดึกนะครับเพราะว่าพี่ว่ามันเราไม่ควรนอนค่อนข้างดึกนะครับ
ผมเป็นนินจาปะ
เหมือนเอางี้โตโต้พี่ลงคลิปที่เราร้องเพลงได้ไหมเดี๋ยวพี่ลงพรุ่งนี้
อันไหนอะ อันไหนอะ
ที่เราอัดกันตอนนั้นอะ ที่ไม่ร้องไม่ถึงฮุกอะที่โต้เล่นกีตาร์เมื่อวาน
เพลงไหนอะ
ไม่เพลงอะไรวะของมีนอะ
อ๋อ ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป
หากว่าฉันถามเธอใช่
หมายความว่าอะไร หากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึก มันล้นจนทนไม่ไหว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอัดใหม่อยากอัดใหม่
เดี๋ยวเรา จะโดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมเราไม่ค่อนข้างไม่มีตังค์จ่ายนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปอัดกันใหม่ไง
ได้ไม่เดี๋ยวพี่ขอลงนิดเดียวได้ไหมลงนิดเดียวเลย ตัดแค่ตรงตอนต้น
ได้
จริงไหม
ได้
ดี
ได้ โอ้ยเรามาฝึกอ่านคอมเมนต์ด้วย เพราะ
ได้ เอางี้โต้เอางี้ปกติพี่เป็นคนอ่านให้โต้ใช่ปะรอบนี้โต้เป็นคนอ่านให้พี่ตอบ
อ่ะโอเคครับ NJ ร้องเพลงหมาป่าเดียวดายหน่อยครับ
มหาลัยวัวชนไม่ใช่เหรอน้องเองไปหาอย่างนั้นนะ
ไม่มันแบบบางอันมันขึ้นบางอันไม่ขึ้นไง
อ๋อหมาป่าเดียวดายใช่ปะ
ไม่ร้องมหาลัยวัวร้องเพลงมหาลัยอะไรนะมหาลัยวัวชน
มันร้องไงนะ วัวชนนะ ได้
ร้องให้ฟังหน่อย
ได้
เริ่มพี่สอนผมร้องหน่อย
ได้ได้ ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่จะสอนโตโต้เป็นเด็กอินเตอร์ที่ถูกต้องนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปร้องที่โรงเรียนทั้งวันเลย
จริงปะ
มามามา สอนเลย
มัน คีย์อะไรวะ
ไม่ต้องสนคีย์แล้วครับตอนนี้สอนมาเลยครับผมอยากุเรียนแล้ว
เอาท่อนฮ กนะเดี๋ยวโต้ตบมือตามพอ หนึ่ง
เออ
สองสามมีรุยทำพื้อได้
ไม่ก่อนหน้านั้นน่ะมันเป็น
ไม่เอาท่อนฮุก
อายอะไรนะมันเป็นอะไรนะ
ตื่นเช้าเดินตามเนียวหนนปะ
เด็กบ้านบ้านเราเป็น
อ๋อ
เราเด็ก
ท่อน ฮุก
อะไรนะ
โอเคมา เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
เอ้ยขอลองขอลอง เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
ใช่ซากลัวเธอไม่สนใจ
ฮะซากอะไรนะ
ซากลัว
คืออะไรอะ
แบบ SA อ่ะ SA แล้วก็กลัว
สา สากลัว
เออเธอไม่สนใจ
เพราะว่า ซากลัว
เธอไม่สนใจ
เธอไม่สนใจ
อ่ะไหนลองเอาสองอันมาต่อกันดิ
เอ้ยขอ เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว ซากลัวคงอะไรนะใช่ไหม
เธ อไม่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเธอไม่สนใจ
อ๋อซา กลัวเธอไม่สนใจ
แล้วก็ ต่อเป็นเรา
ร้องมันแบบ ผมร้องแบบ modern มากเลยอะ
เออไม่เป็นไร
เรา เราเด็กบ้านบ้าน
แล้วเอา
เดี๋ยวลองแบบ
คงเอ้ยถูก
เป็นพี่เอ็มจีหน่อย พี่ลองให้ฟังหน่อย
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
อ๋อเด็กเลี้ยงวัว
ตากลัว
ใช่ไหม
ใช่มันต้องเป็นเลี่ยงแบบ not เลี้ยงเลี่ยง
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยง วัว
No no อันนั้น auto tune <laughs> มันเป็นเราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
เด็ก เด็กเลี้ยงวัว
ซ่ากลัวเธอไม่สนใจอ้าวลอง
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงเลี้ยง เฮ้ยผมก็แบบทำอย่างนี้ไม่ค่อยเก่งเนาะ
ไม่เป็นไรพี่เชื่อว่าเดี๋ยวโตโต้ก็จะร้องเนี่ยโตโต้ร้องเพลงอังกฤษได้แล้วใช่ไหมโตโต้ร้องเพลงไทยได้ถ้าสมมติโตโต้ร้องแบบนี้ได้นะพี่บอกเลยของจริง
เข้าใจเลยนะครับ อ่า อ่าผมจะแบบเปลี่ยนแนวการร้องผมเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นร้องเพลงใต้แล้วอยู่แก๊งเนี่ยพี่กับพี่กิต
<laughs>
ล่าสุดพี่ออกไอ้นี่นะซิงเกิลใหม่พี่กับพี่กิตชื่อเพลงว่า ไอ้นี่อะไรนะห่อหมกฮวก
ฮะ
ที่พี่เอามาลงอ่ะ
คือเอียง
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าไว้หน้าหัวที่พี่กิตที่เอามาลงในทวิตอ่ะ
โอเค
แอล
ไปดู EP
มา
เดี๋ยวไปดู EP 12กันด้วยนะครับ12 หาร 2
ครับผม ต้องมีแต่คนเมนว่าอย่าเชื่อพี่เขาเยอะลูก
อ๋อ โอเคครับ
แต่พี่ว่าถ้าโตโต้ร้องได้โตโต้จะแบบความสามารถพิเศษรอบด้าน
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็ก
จะมี
เด็กเลี้ยงวัวอ่า
ใช่ เออ ซาวัวเธอซากลัวเธอไม่สน
ให้ผมได้ มันมีอันหนึงที่แบ
แบบเอส
บเนื้อตัวไม่ใสสะอาดใช่ไหม
ใช่ no เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ
ไม่ได้ ถือกระดานฮะคืออะไรอ่ะ
อ่ะ ก็คือฟัง มันแปลว่า เนื้อตัวเราอ่ะไม่ใสสะอาด
เฮ้ยพี่กิตเขาทำอะไรในไลฟ์เขาผมอยากดูพี่ไลฟ์พี่กิตมากไลฟ์พี่กิตสนุกมากพี่กิตเขาเล่น Roblox อ่ะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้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 
ไลฟ์พี่กิตเขาเล่น Roblox อ่ะ
เปิดให้
<laughs> อยากเล่น Roblox กับพี่กิตอ่ะ
ใช่ปะ
เฮ้ยถ้าพี่กิตเล่น Roblox ผมเล่น Roblox ด้วยไหมผมเล่น Roblox ไลฟ์ดีกว่า
พี่กินพบมันมีจริงเหรอในเรื่องอ่ะ
โตโต้ ดูพี่โซโตโต้ดูพี่โซ
เออ
โตโต้ดูพี่โซ
ไม่เดี๋ยวผมจะเล่น Roblox มั่งนะครับผมไม่ยอมนะครับพี่กิตเขาเล่น Roblox คนเดียวไม่ได้ผมเล่น Roblox ด้วย อ่า
UV ไม่ดีต่อตาแต่ถ้าดิวมองมามันดีต่อใจ
เดี๋ยวพี่นั่งเป็นเพื่อนน้อง UV ไม่ดีต่อตา
อ่ะพี่ ผมเล่น Roblox แล้วกันอันนี้ผมเล่นแบบ
แต่ถ้ายูมองมามันดีต่อใจ
ผมเล่น Roblox แล้วผม เป็นไรครับ ผมเล่น Roblox แล้วครับมา
ได้พี่นั่งดู โตโต้แต่เรามีพี่ชีวินอยู่ในไลฟ์แล้วนะเราจะให้พี่ชีวินขึ้นมา spoil EP 6ไหม
นี่ครับ เออ อันนี้ครับรูปผมกับแม่ครับอ่ะ
ครับ
นี่ไงปิ๊กปิ๊กเฮ้ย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 นี่เป็นไง
เฮ้ย ไอ
เป็นไงเป็นไง
ใช่ โอ้โห
เป็นไง เป็นไง
โตโต้ใช่ที่บ้านที่สร้างเรื่องอ่ะที่คนที่เขานั่งดูกัน2 ชั่วโมงแล้วโตโต้ไม่ยอมบอกว่าตื่นเต้นเรื่องอะไรอ่ะ พี่จำได้นะ
หึ ผมจำไม่ได้ผมเป็นคนจำของไม่ค่อยเก่ง
จำของเฮ้ยเก่ง
นะครับ อันนี้ผมใช้สมาธินะผมต้องแบบใช้สมาธิเล่นเกมนะครับ
ขอเห็นหน้าครึ่งหน้าได้ไหมขอเห็นครึ่งหน้าพอนั่งเล่นไปเลยเดี๋ยวพี่นั่งเฉยๆ
ครับพี่แอลโอเคเรามาเล่น
ไม่
Roblox กันเนอะ เพราะเราจะเหมือนพี่กิจไงคือพี่กิจเขาแบบ
เป็นตัวของตัวเอง
เออพี่กิจเขาก็แบบตึงเกินอ่ะ ขอใช้สมาธินิดนึงนะครับ ผมเล่นอย่างนี้แล้วกัน ผมเวลาผมเล่นเกมผมแบบเครียดมากครับ
โอเคพี่นั่งเฉย
ดีดูผมเล่น ดี